ข้อห้านะครับข้อห้า สถาบันใดที่มีส่วนสำคัญเป็นลำดับแรกป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาสังคม นะครับสถาบันใด ที่มีส่วนร่วมสำคัญในลำดับแรกเป็นลำดับแรกป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาสังคมนะครับ กอไก่สถาบันการเงิน ขอไข่สถาบันศาสนา คอควายสถาบันครอบครัวงองูสถาบันการศึกษานะครับ ข้อนี้ทุกคนน่าจะตอบได้นะครับน่าจะตอบได้สถาบันแรกที่จะเกิดในสังคมก็คือสถาบันอะไรครับ สถาบันครอบครัวนะครับสถาบันครอบครัวนะครับ เพราะว่าการที่จะทำกิจกรรมใดๆหรือทำแก้ปัญหาใดๆทำกิจกรรมใดในในสังคมจะต้องเริ่มจากครอบครัวทุกครั้งนะครับฉะนั้น ข้อห้านี้ตอบคอควายนะครับ